รอบนี้ไม่หลุดแล้วครับรอบนี้ไม่หลุดแล้วครับ เอาละครับรอบนี้โดนละ โดน สวัสดีครับผมน้าติ่งฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ กลับมาต่างจังหวัดอากาศเย็นๆเช้าๆนะครับหกโมงเช้า วันนี้จะยืมเบ็ดพี่เขามา วันนี้เอายางสีเหลืองนะครับ จะไปเทสหมายหลังบ้าน อากาศเช้าๆครับไปดูกันครับ แย่งกินไงลุง
เออว่าอยู่แกงพักแกงไม่เหรอ
หม้อแกงผัก ดู บรรยากาศหมายนะครับ เป็น ผัก ผักบุ้งนะครับ หมายผักบุ้ง มีสวะขึ้นเต็มหมดเลยนะครับมีแหนตอนผมเรียกแหนเนาะ ลองดูครับจะมีตัวหรือเปล่า อือหือ ตัวนั้นอย่างใหญ่เลยครับ จิบตรงนั้น ผมไม่ได้เอาเบ็ดมาครับวันนี้ โดนแล้วครับรอบนี้โดนแล้วครับรอบนี้โอ้ หลุด โอ้ หลุดครับ รอบนี้ไม่หลุดแล้วครับรอบนี้ไม่หลุดแล้วครับ เอาละครับรอบนี้โดนละ โดนแล้วครับ ไซด์โลครับวันนี้ ไซด์โลครับนะนะ นะนะครับ ตัวนี้แหละครับเมื่อกี้ หลุดครับ รอบนี้ไม่พลาดแล้วครับ รอบนี้ไม่พลาดแล้วครับนะนะ สวัสดีครับนะนะ นี้ได้ ใหญ่เลยครับ ขาดเลยสายขาด ตัวใหญ่ครับวันนี้ ไซด์โลแน่นอนครับ กบยางสีเหลือง หมันๆครับนะครับ ตัวใหญ่เลยครับวันนี้ มันๆครับเช้านี้ มันๆครับเช้านี้ กบยางสีเหลือง ตัวเท่าแขนเลยครับ มันๆครับ